ได้ยินเสียงบ่ทางหลัง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้กุ้งได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดยูคาเนาะจ้ะเห็ดขมเห็ดขมยูคาเนาะจ้ะ นี่ดอกบากใหญ่จ้ะ เป็นตาแซ่บแฮงบรรยากาศมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องกุ้งกะไกลไผไกลมาอยู่คู่มือเนาะจ๊ะแต่ว่าบ่ได้มาถ่ายคลิปย้อนว่ายากเนาะจ๊ะมันอยากไกลจากหน้าแน่เนาะเบิ่งจ้ะ นี่อู้บรรยากาศสวยงามแฮงเนาะจ๊ะเป็นห้วยเนาะไกลไปไกลมากก็บ่ได้มาถ่ายจ้ะมื้อนี้ได้โอกาสแล้ว บรรยากาศดีดีเนาะจ๊ะกินกับแกงหน่อไม้เนาะจ๊ะอันนี้หน่อไม้หาเองเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ใบหมักซีดาผักกันจองเนาะจ๊ะสดๆจากทางหลังเนาะจ๊ะอันนี้คือป่าผักกันจองลายแห้งเนาะจ๊ะ ตะกี้แห้งอ่อนกว่าดีเนาะจ๊ะตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดยูคา เห็ดเผิ่งขม แซ่บแห้ง หน่อไม้อ่อนๆเลยหน่อไม้ไผบ้าน มาเด้อกินข้าว ปกติเวลานี้เนาะจ๊ะเพิ่นมาแต่ภู รถสิวึงวังวึงวังเนาะจ๊ะกุ้งก็เลยบ่ได้มาถ่าย ได้ยินเสียงบ่ทางหลัง พ่อกุ้งเรียกงัว โอ้ยเห็ดผึ่ง เอาหัวอย่าง เห็ดผึ่งขม หลานหัวเอาหัวอย่าง
คุณเอิ้นเขา
เห็ดเหี่ยบ่
เอิ้นเขาบอกว่ากินเขาเด้อ
อืมหลานเลยหัว เห็ดผึ่ง เห็ดผงขมหรือว่าเห็ดยูคานี่จ้ะ ขมขมเด้อจ้ะถ้ายังบ่ได้ต้มอ่ะต้องเอาไปต้มซะก่อนต้มใส่ อันนี้กุ้งต้มใส่นี่จ้ะใบสีดา ใบฝรั่งนะจ๊ะเฮ็ดให้รสขมได้ แซ่บ อันใหญ่ๆยำไปก็กรึบๆ เข้ากันมาก กับแกงหน่อไม้ ผักกันจอง ผักกันจองเด็ดสดๆใหม่ๆนี่จ้ะ บ่ค่อยขม สดฮ้อนๆ แกงฮ้อนๆเลย อันนี้เฮ็ดแบบโอตัวเนาะจ้ะน้ำข้นๆ ให้เบิ่งทางหลัง วิวงามแฮง เป็นห้วยจ้ะ ลานก็หัว เพิ่นก็สิมีผักแว่นพร้อมจ้ะพี่น้อง กับแกงหน่อไม้ เข้ากัน แต่ว่ากุ้งไม่ได้ล้าง ใส่ผักคะพร้อม เบิ่งจ้ะแกงหลายแฮง อันนี้เป็นเห็ดเผิ่ง ปีนี้นะจ๊ะอันนี้เพิ่นนั่นเฮ็ดหน้าปัง ก็เลยออกแล้วจ้ะ แกงหน่อไม้ให้บ้าน จักเอาเนาะจ้ะบ้านคุณเอิ้นจักเอา เฮ็ดเส้นแบบนี้แซ่บจ้ะ ผักสะแงง ใหญ่คัก เฮ็ดแกงหน่อไม้นี่ เสียงหยัง ไก่ เฮ็ดแกงหน่อไม้นี่บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเด้อจ้ะ เพราะว่าหน่อไม้มันฮ้อนอยู่แล้วจ้ะ มันสิฮ้อนคอ เป็นกระเพาะ ใส่จักหน่อย ดอกจุ่มๆ ก็มี ใส่ผักสะแงง สะแงงพร้อม ลมมาแล้ว สุดยอด นัวเข้ากันจ้ะ กับเห็ดยูคานี่ ความขมเพิ่นนี่ ตอนที่ว่ายังบ่ต้มเนาะจ้ะ ขมคือจั่งเฮากินยา ขมแฮง แซ่บ บรรยากาศดีดีจ้ะ มื้อนี้ทางหลังกะวิวงามคักเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นเกี่ยวไปแล้วหน่อยหนึ่ง แต่หันจนสุดห้วยเนาะจ้ะ เป็นผักกานจองเบิดเลย เดี๋ยวมื้อหน้ากุ้งสิพาไปนั่งทางเทิงเนาะจ้ะ มันสิเห็นวิวทางหลังหลายๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้กุ้งลงมาทางล่างก็เลยบ่ค่อยเห็นเนาะ สำหรับไผมักคลิปนี้เนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งขมเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งขมเนาะจ้ะ ใส่อันอิหยังเกาะ ผักเนาะจ้ะ สองอย่าง เบิ่งจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาเนาะจ้ะ ขมๆ เลยเนาะจ้ะ คือเก่าเนาะจ้ะ กุ้งกะ สำหรับไผมักคลิปนี้กุ้งก็ต้องฝากเนาะจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ